สวัสดีค่ะ พบกับโบที่ปรึกษาการขายบริษัทโตโยต้าบางกอกสาขากาญจนาภิเษกนะคะ แล้ววันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกของโลกนะคะที่ประเทศไทย และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้ารถยนต์รุ่น Toyota Corolla Cross ในรุ่น 1.8 ตัว Hybrid Premium Safety นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,199,000 บาทค่ะ ในเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดค่ะ 4 สูบแถวเรียง 1.8 ลิตร มาพร้อมกับการขับเคลื่อนควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านิกเกิลไฮไดนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 122 แรงม้า เป็นกำลังรวมนะคะ 122 แรงม้าเลย ประหยัดน้ำมันได้ถึง 23 กิโลต่อลิตรค่ะ และสีที่โชว์อยู่ณขณะนี้นะคะ ก็เป็นสี Metal Stream Metallic ค่ะ
อันดับแรกนะคะเรามาดูที่ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงาค่ะ และ มีโลโก้โตโยต้าสีฟ้าแสดงถึงไฮบริดนะคะ
เรามาพูดถึงเรื่องระบบไฮบริดของเขาดีกว่าเนาะ ระบบของเขาเนี่ยจะมีการรับประกันระบบไฮบริดอยู่ที่ 5 ปีนะคะ แบตเตอรี่ขับเคลื่อนจะรับประกันอยู่ที่ 10 ปีจ้ะ เดี๋ยวเรามาชมไฟหน้ากันดีกว่าสำหรับไฟหน้าของเขานะคะเป็น Full LED มีไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ Light Guiding พร้อมระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำและ Follow Me Home มีอยู่ในตัว Hybrid นะคะ Hybrid Premium และ Hybrid Premium Safety ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ค่ะ ถัดมาที่ล้อของเขาบ้างดีกว่านะคะ ล้อของเขาเป็นล้ออัลลอย 18 นิ้ว หน้ายาง 225/50 R18 ค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ สวยงาม Blind Spot Monitor เซ็นเซอร์มุมอับด้วยค่ะ ที่กระจก นี่นะคะ มาที่ด้านข้างนะคะ มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และมาดูน้ำมันที่เขาใช้กันบ้างดีกว่า น้ำมันที่ใช้ก็จะเป็น น้ำมันในตัวไฮบริดนะคะ จะใช้ E20 แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 ถังน้ำมันในตัวไฮบริดจะบรรจุน้ำมันได้ 36 ลิตร มาดูที่ ไฟท้ายกันบ้างดีกว่าเนาะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะ เฉพาะ <laughs> ต้องพูดว่าเฉพาะไฮบริดเท่านั้นนะคะ Hybrid Premium Hybrid Premium Safety มีให้มาหมดเลยนะคะ ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ก็เป็น LED ในทุกรุ่นเลย พร้อมกับตัวครีบฉลามที่ให้มานะคะ ที่สำคัญคือฝาท้ายของเขาเนี่ยในคันพรีเมียมและ Premium Safety เนี่ยเรายังมีระบบ Kick Activate ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูกันว่า Kick Activate เนี่ยเขาทำงานยังไง หนึ่งเลยเราจะต้องมีกุญแจที่ตัว และปลดสัญญาณล็อกก่อนนะคะปลดสัญญาณปลดล็อกก่อนนะคะ ปลดเสร็จแล้วให้เราเอาเท้านะคะเตะไป แค่นี้นะคะ ก็เปิดขึ้นแล้ว สะดวกกับคุณลูกค้าที่เป็นผู้หญิงมากๆเลยถือของสัมภาระมาเยอะๆนะคะ จิ๊ดเดียวเปิดได้เลย เดี๋ยวมาดูข้างหลังว่ามันมีอะไรมาให้บ้างอุปกรณ์มาตรฐานของเรานะคะ เปิดมาเราก็จะเจอชุดเติมลมยางฉุกเฉินค่ะ ที่เก็บสัมภาระก็ดูกว้างขวางนะคะ ทีนี้เราจะปิดนะคะโดยใช้ Kick Activate เจ๋งสุดๆ ระบบช่วงล่างของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นอิสระ MacPherson Strut ในช่วงล่างด้านหน้า พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเป็น Torsion Beam นะคะ พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความปลอดภัยของคันนี้บ้างดีกว่านะคะ ที่มีอยู่ในทุกรุ่นดีกว่า เรียกว่าทุกรุ่นของเขาเลย ในตัว Toyota Corolla Cross นะคะ ก็จะมีระบบเบรก ABS ระบบดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อนะคะ แต่คู่หน้าเนี่ยจะมีคีบระบายความร้อนมาให้ด้วย ระบบ EBD กระจายแรงเบรก ระบบ BA เสริมแรงเบรก และระบบ VSC ควบคุมการทรงตัว TRC ป้องกันล้อหมุนฟรี HAC ออกตัวทางลาดชัน นะคะ มีระบบไฟฉุกเฉินกระทันหันด้วย และถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งค่ะ ชุดยึดเบาะเด็กนะคะ ก็มีมาให้หมดทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในของห้องโดยสารบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ มาเลย เรามาเราก็จะเจอกับตัว กุญแจอัจฉริยะก่อนดีกว่า ตัวนี้นะคะ เป็น Push Start Smart Entry เบาะในรุ่น Premium Safety นะคะ จะเป็นปรับ ทิศทางได้ทั้งหมด 8 ทิศทาง เข้ามาที่ด้านในนะคะ ก็ดู VIP สุดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวัสดุ ของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันพร้อม กับการหุ้มหนัง และเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า ให้รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดที่ 5.2 เมตรค่ะ
และในรุ่นนี้นะคะ ความปลอดภัยระดับโลกเลยค่ะ Safety Sense มีมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lane Departure Alert Dynamic Radar Cruise Control PCAT Safety ไฟปรับสูงต่ำ Auto High Beam นะคะ
ที่หน้าจอ MID นะคะ ตัวนี้ในทุกรุ่นของ Hybrid นะหน้าจอ MID ของเขาจะเป็น 7 นิ้วค่ะ ที่กระจกดีกว่า กระจกมองหลัง ลดแสงสะท้อน ถัดมาที่หน้าจอสัมผัส 9 นิ้ว กันบ้างดีกว่า นะคะ รุ่นนี้นะ หน้าจอสัมผัส 9 นิ้วพร้อม Apple CarPlay และระบบ T-Connect สามารถตามรถหายได้นะคะ ลำโพงของเขายังมีทั้งหมด 6 ตำแหน่งในทุกรุ่นเลยค่ะ หน้าจอของเขานะคะ ก็ยังมีหน้าจอแสดงผลของกล้องมองรอบทิศทางด้วยนะคะ ในขณะที่คุณลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะมีหน้าจอขึ้นแบบนี้เลย กล้องมองรอบทิศทาง 360 องศา สะดวกสุดๆเลยค่ะ ปุ่ม ควบคุมแอร์นะคะ จะเป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระทั้งซ้ายและขวา ระบบเกียร์เป็นเกียร์ eCVT 7 สปีดพร้อม Shift Lock ค่ะ มีปุ่ม EV Mode ด้วยนะคะ EV Mode ก็ไว้สำหรับขับแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว ม่านบังแดดนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกและไฟส่องแสงสว่างเอาไว้แต่งหน้าสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของห้องโดยสารบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีความกว้างขนาดไหน สำหรับความกว้างภายในของห้องโดยสารนะคะ เบาะหลังสามารถปรับแยก 40-60 ได้สำหรับลูกค้าที่ขนของสัมภาระที่มีความกว้างความยาวนะคะ สามารถใส่ได้ เบาะยังพับเอนได้1 สเต็ปด้วยนะคะ พร้อมกับที่วางแขน และที่ใส่แก้วน้ำด้วยนะคะ มาพร้อมกับช่องแอร์ด้านหลังนะคะ เชื่อมต่อ USB ได้ 2 ตำแหน่งค่ะ สำหรับการทำงานของหลังคา moonroof นะคะ ปุ่มควบคุมของเขาจะอยู่ด้านหน้าค่ะ อันนี้ปุ่ม Open นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดู
เปิดได้นะคะแล้วก็สามารถปิดได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มรู้สึกจะเป็นเปิด ด้านหลัง เปิดรับลม แล้วก็ปิด ค่ะ เจ๋งไปเลย
สรุปคร่าวๆเลยก็คือรถน่าใช้สุดๆไปเลยนะคะ ความสะดวกความสบายมาครบครันเลย ความปลอดภัยก็มานะคะ และเดี๋ยวเรามาฟังแคมเปญเงื่อนไขการซื้อกันบ้างดีกว่า แคมเปญของเขาดอกเบี้ย 1.45 เป็นลูกค้าเก่านะคะ พร้อมประกันภัยชั้น 1 ฟรีไปเลย 1 ปีค่ะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ประหยัดน้ำมันสไตล์ SUV ไว้ใช้งานนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ LINE แอดของช่องนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ จะมารีวิวให้ชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย